สวัสดีจ้าเบิดสุผู้สุคน เป็นครั้งแรกที่มาไลฟ์ช่องสอนพากิน มาเด้อจ้ะ มื้อนี้มากินน้ำเขียวนำกัน มาฝอยครั้งแรกที่ข้อยมาไลฟ์ช่องนี้บ่เคยไลฟ์จักเทื่อเฮ็ด YouTube มาปีกว่าๆแล้วบ่เคยบ่เคยไลฟ์สดช่องนี้จักเทื่อถือว่านี่เป็นครั้งแรก ที่มาไลฟ์สดช่องสอนพากิน มาเด้อจ้ะกินนำกัน กินน้ำเขียวบ่มีแนวเฮ็ดบ่เคยบ่เคยไลฟ์สดช่องนี้จักเทื่อนะมื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องที่ไลฟ์สด มาเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะแซ่บผู้ใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้เด้อจ้าอ่าเบิกทับนาคีขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามา มาเด้อจ้ากินน้ำเขียวนำกันเป็นครั้งแรกบ่เคยไลฟ์สดช่องนี้จักเทื่ออือๆขอถามแหน่ดูเสียงกากๆจีดๆบ่เนาะเข้ามาแล้วขอถามเสียงแหน่เพราะว่าโทรศัพท์ข้อยมันยังมีปัญหาหน่อยหนึ่งไผเข้ามาแล้วก็รายงานตัวเด้อจ้ะ ວ່າຊິພາໄປເລາະທາງນອກຢູ່ ມື້ນີ້ມາໄລຟ໌ ແຕ່ວ່າໄລຟ໌ບໍ່ດົນ ປະມານສິບປາຍນາທີນີ້ລ່ະ ມາອ່າງກິນນ້ຳຂຽວນຳກັນ ບໍ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄລຟ໌ສົດຊ່ອງນີ້ Hi, thank you, thank you so much. ມີຄຳຖາມຢາກຖາມຢູ່ ແຕ່ວ່າຄົນຜູ້ເຂົ້າມາເບິ່ງຄືນ້ອຍໆເນາະ I am in am in India. Thank you. Welcome to Laos. How are you? I'm fine. Thank you. ຊ່ວງນີ້ເຮັດຄລິບກິນຫຼາຍ ອ້ວນຂຶ້ນອ້ວນຂຶ້ນ ຈາກເປັນໝູກາຍເປັນຊ້າງ I see big. กินหลายท้องสิแตก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ่สุขุสุคนที่เขามากินน้ำเขียวนำกัน วันนี้เรากินมิรินดา น้ำเขียว น้ำเขียว ตั้งแต่เฮ็ดคลิปกินมารู้สึกว่าสิอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นน่ะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ I love big size big size อะ กินได้ทุกมื้อ ขอบคุณเด้อจ้ามาสุขูทุกคน ขอบคุณเจ็ดคน อืม มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ไลฟ์สดและคลิปแรกที่ไลฟ์สดช่องนี้ เราจะบ่ไลฟ์โดนเนาะ ถือว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามากิน เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม บายบายเมื่อสุขุสุคน